โอ้โหปลาฉลามตัวใหญ่มากฉลามอะไรไม่รู้ วันนี้เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องมาดูวิธีการเขาเอาฉลามลงจากรถรถไอ้ รถขนมานะไอ้พวกรถตู้อะรถตู้ยักษ์อะ โหคันอย่างเบ้ง รถก็ใหญ่ตัวก็ใหญ่นี่พันอะไรไม่รู้ไม่รู้ว่ากินกันยังไงเนี่ยเนี่ย ดูรอบข้างโอ้โห ตาเหลือกกันเป็นแถวเลยฮะ ไม่เห็นเอาล่างไปตัวแล้วตัวที่สอง นี่ shark โคตร shark ตัวใหญ่เท่าคนผมว่าถ้าอยู่ในทะเลนี่ ตัวตัวต่อตัวเนี่ยตัวใครตัวมันก่อนนะฮะ ตัวใหญ่มาก อือหือ ดู ฉลามที่นี่เยอะแล้วก็ค่อนข้างจะเหม็นคาว ถ้าเป็นคนไทยนี่ส่วนใหญ่ก็ไม่รู้ว่าจะไปทำอะไรกิน ค่อนข้างทำกินยากถ้าตัวเล็กๆยังไปทำผัดฉ่าผัดฉ่าทะเล ผัดฉ่าทะเลใส่ เครื่องแกงนี่ไงโอ้โหตัวนั้นเลือดสาดเลยครับพี่น้อง ดูปากมัน ดูเขาเกี่ยวจากจมูกโอ้โห ยังสดอยู่เลยนะครับเนี่ย ตัวอ้วนๆกันเลย ดูเขากำลังจับมันพลิกไส้แตกปิ้นออกมา โอ้โห เลือดนี่ยังแดงๆสดๆอยู่เลยครับเนี่ย โอ้ย ผมแพนให้ดูต่อ นี่เขากำลังเขากำลังลากออกมาอีกตัวหนึ่ง โอ้โห เขากำลังบอกลูกน้องมาลากมาเร็วๆหน่อยอย่าช้าลูกค้าเยอะ โหตัวนี้นี่ โอ้โห แดงสะใจ ดูชุดทำงานนะครับเนี่ยชุดทำงาน นี่ขนาดชุดทำงานเขายังเหมือนแบบชุดออฟฟิศบ้านเรา